สวัสดีครับผมผมฤทธิ์นะครับจากมิตซูรุ่งเจริญสาขาตลาดไทนะครับวันนี้ผมจะมาแนะนำรถรุ่นมิตซูบิชิ Double Cab นะครับตัวนี้เป็นรุ่น รุ่นรถที่ผมจะปล่อยนะครับก็เลยอยากจะนำเสนอว่าวันนี้เราได้ ของแถมอะไรบ้างนะครับผม จุดเริ่มต้นนะครับตัวนี้เป็นโมเดล สองพันยี่สิบสาม นะครับผมจุดเด่นของตัว สองพันยี่สิบสาม ที่แตกต่างจากตัวเดิมก็คือหนึ่งกระจังหน้านะครับตัวนี้จะเป็นกระจังหน้าสีดำนะครับพร้อมใต้กันชนด้านหน้าก็จะเป็นสีดำด้วยนะครับ อ่าตัวนี้ก็เพิ่มความดุดันเพิ่มความสปอร์ตให้ด้วยนะครับที่สำคัญตัวนี้ผมแถม wrap สีดำในส่วนของตัว C นี้ด้วยด้วยนะครับผมช่วยเพิ่มความเป็นสปอร์ตมากขึ้นแล้วก็เข้าเข้ากับตัวรถได้มากยิ่งขึ้นนะครับด้วยตัว ไทรทั่นสปอร์ตอีกตัวหนึ่งนะครับเป็นอักษรตัวนี้นะครับก็เพิ่มความ สปอร์ตมากยิ่งขึ้นนะครับ โอเคนะครับในส่วนของถัดมาที่เรามีโปรโมชั่นแถมให้นะครับนั่นก็คือตัวซุ้มล้อนะครับซุ้มล้อด้านข้างนะครับตัวนี้ก็เพิ่มความสวยงามมากยิ่งขึ้นนะครับ จุดเด่นอีกตัวหนึ่งนะครับในส่วนของรุ่นโมเดล สองพันยี่สิบสาม คือกระจกมองข้างนะครับจะนะครับเป็นสีดำพร้อมทั้งตัวมือจับนะครับก็จะเป็นสีดำด้วยราวบันไดด้านล่างก็จะเป็นสีดำด้วยนะครับตัวนี้เข้ากับรถสีดำได้เป็นอย่างดีนะครับ ในส่วนของด้านท้ายนะครับขยับมาด้านท้ายนะครับตัวนี้ ตรงกันชนหลังนะครับก็เป็นสีดำด้วยเช่นเดียวกันนะครับ ตรงเบ้ามือจับด้านหลังก็เป็นสีดำด้วยเช่นเดียวกันนะครับมาพร้อมกล้องมองภาพด้านหลังนะครับอีกตัวหนึ่งนะครับที่ผมอยากจะนำเสนอเป็นไฮไลท์อีกรุ่นหนึ่งก็คือ อ่านะครับตัวโช้คผ่อนแรงนะครับตัวนี้จะแถมให้ในรุ่นโมเดล สองพันยี่สิบสาม นะครับช่วยให้สะดวกสบายมากยิ่งขึ้นนะครับ นะครับทีนี้เรามาดูภายในกันบ้างครับว่าในโมเดล สองพันยี่สิบสาม มีอะไรเปลี่ยนแปลงบ้าง ฟืบเริ่มต้นเลยนะครับตัวนี้ในตัวที่เป็นตัว จี แอล เอส ปกติเป็นเบาะกำมะหยี่นะครับตัวนี้เราแถมเป็นเบาะหนังให้แล้วนะครับเท่ากับว่าโมเดล สองพันยี่สิบสาม เนี่ยเราแถมเบาะหนังให้ทุกรุ่นนะครับก็เพิ่มความหรูหราเพิ่มความสะดวกสบายตามความเรียกร้องของคุณลูกค้าได้เป็นอย่างดีนะครับ ในส่วนของพวงมาลัยอ่าตัวนี้ก็เป็น multifunction นะครับผม สามารถรับสายวางสายโทรศัพท์ได้บนพวงมาลัยควบคุมเครื่องเสียงได้บนพวงมาลัยนะครับผมพร้อมทั้งจอกลางก็จะเป็นบลูทูธด้วยเป็นทัชสกรีนด้วยนะครับตัวนี้ก็เพิ่มความสะดวกสบายตัวนี้นะครับจุดเด่นอีกตัวหนึ่งก็คือรองรับ Apple CarPlay และ Android Auto ด้วยนะครับผม ก็ถือว่าเพิ่มความสะดวกสบายในการเดินทางได้เป็นอย่างดีนะครับเพลิดเพลินได้ตลอดเส้นทางนะครับแล้วก็ในส่วนตัวนี้รถรุ่นนี้ที่ผมจะส่งมอบคุณลูกค้าก็จะมีแถมกล้องบันทึกหน้ารถให้กับคุณลูกค้าด้วยนะครับตัวนี้ก็เพิ่ม เพื่อความปลอดภัยแล้วก็เป็นหลักฐานได้เป็นอย่างดีนะครับ อ่านะครับสำหรับสำหรับประตูด้านหลังนะครับสำหรับห้องโดยสารด้านหลังก็เป็นเบาะหนังเช่นเดียวกันนะครับผมและที่สำคัญนะครับตรงนี้ตรงคอนโซลตรงกลางของเบาะด้านหลังนะครับก็จะเพิ่มความสะดวกสบายนะครับมีที่ชาร์จของแบตเตอรี่เป็น ยู เอส บี นะครับเป็นที่ชาร์จของโทรศัพท์ได้เป็นอย่างดีพร้อมช่องสำหรับวางโทรศัพท์ได้นะครับนี่ก็เพิ่มความสะดวกสบายและความหรูหราให้กับผู้โดยสารตอนหลังด้วยครับ นะครับผมหลังจากที่ชมไปแล้วว่ารถรุ่นนี้มีอะไรมาใหม่บ้างแล้วก็เราแถมอะไรให้บ้างนะครับ รถรุ่นนี้นะครับผมจะนำไปส่งคุณลูกค้าที่จังหวัดระยองนะครับในวันพรุ่งนี้ในวันถัดไปนี้นะครับ รถรุ่นนี้ราคา แปดแสนสามหมื่นหกพัน บาทนะครับลูกค้าใช้เงินออกรถอยู่ที่ หกพัน แปดร้อย บาทเท่านั้นเองนะครับผมได้ของแถมครบจัดเต็มนะครับเริ่มต้นที่ดาว สิบห้าเปอร์เซ็นต์ นะครับตัวนี้ถือว่าคุ้มมากๆนะครับ แล้วก็ ในส่วนของโปรโมชั่นต่างๆนะครับ คุณลูกค้าสามารถที่จะสามารถสอบถามโทรเข้ามาได้นะครับที่ ศูนย์ แปด หนึ่ง สาม ศูนย์ แปด เจ็ด สี่ ห้า เก้า นะครับผมสามารถให้ เผื่อลูกค้าอยากถามเรื่องของโปรโมชั่นแล้วก็รถรุ่นอื่นๆได้นะครับ
I know I would be nothing without you. So lean on me whenever you